ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Milwaukee งานสถาปนิกปี หกแปด ที่ Impact เมืองทองธานี งานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ อย่าลืมแวะมาที่บูธ Milwaukee นะครับ แอล สองศูนย์หนึ่ง พิเศษในงานนะครับ เพียงเราสมัครสมาชิกนะครับ ก็รับฟรีเลยนะครับ แมสจาก Milwaukee เท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับผม หรือเข้าร่วมกลุ่ม Red Camp วันนี้นะครับ รับฟรีพวงกุญแจเท่ๆจาก Milwaukee แบบนี้เลยนะครับผมนอกจากรับของพรีเมียมสุดพิเศษแล้วนะครับ สามารถเช็คอินแล้วก็รับสติกเกอร์เท่ๆจาก Milwaukee แบบนี้เลยนะครับสำหรับแบตตัวนี้นะครับของ Milwaukee นะครับผมก็จะเป็นแบตที่พลังงานเยอะที่สุดนะครับ ชาร์จไวที่สุดแล้วก็ทนทานที่สุดนะครับ ถ้าเกิดใช้ร่วมกับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถระบายความร้อนนะครับผมของแบตเตอรี่เวลาชาร์จนะครับทำให้ความร้อนลดลงนะครับผมมีป๊อปคอร์นไว้ต้อนรับแบบนี้นะครับ นอกจากมีป๊อปคอร์น ไว้รอแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะครับนี่ครับเรียงแบบนี้ครับแล้วก็จะได้ของพรีเมียมนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นกิจกรรมดูนะครับฝากตากล้องฝาก เย่ได้ของรางวัลครับ ครับเดี๋ยวจะมาดูการทดลองความแข็งแกร่งของตลับเมตรนะครับ Milwaukee เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับตอนนี้พี่ พนักงาน Milwaukee กำลังจะทดสอบด้วย ตุ้มเหล็กหนักประมาณไม่ประมาณนะครับหกกิโลกรัมนะครับผม เดี๋ยวจะแป๊บนึงครับต้องยกกันถึงสองคนเลยนะครับเป็นตลับเมตร Milwaukee วางลายนี้ด้วยนะครับ ดูพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองลงมาแล้ว ไม่แตกไม่หักกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีรอยเลยไหนรอย <laughs> ไม่มีรอยครับ ลื่นเหมือนเดิม หกกิโลครับและนี่ก็คือพัดลมนะครับไร้สายตัวใหม่ล่าสุดของ Milwaukee เลยนะครับตัวเล็กเห็นเล็กๆแบบนี้นะครับแต่มาดูพลังลมนะครับผม อืมนี่ดูดูผมนี่ดู แรงนะครับเห็นเล็กๆแบบนี้แรงนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวนี้ยังสามารถนะครับ เอาไป คลิกล็อกกับกล่องนะครับผมล็อก นี่ สามารถล็อกกับกล่องแบบนี้ได้ครับแล้วก็ถอด ผมจะมาลองตัดแผ่นเมทัลชีตนะครับ โอเคนะครับ ตัดยังไง ตัวนี้ก็คือสำหรับเก็บเศษ รอยตัด ตัดโค้งตัดตรงได้อ๋อ เดี๋ยวจะจะมืออีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับช่างไฟนะครับก็คือฟิตเทปนะครับผมเดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับวันนี้ตุ้มนี้หนักสิบกิโลนะครับผม งานสถาปนิกปี หกแปด ที่ Impact เมืองทองธานีงานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้อย่าลืมแวะมาที่บูธ Milwaukee นะครับ แอล สองศูนย์หนึ่ง แล้วแวะมากันเยอะๆนะครับ